เนี่ยมันเขากากอ่อนอ้วนเขามาใส่เหมืองเลย เขากากอ่อน
ไหนแม่กลับเหรอ
สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Khimberly channel เนาะมื้อนี้เนาะน้องครีมเนาะมานะเช่นเก่าเช่นเดิม แต่เพิ่มเติมคือ จะพาทุกคนมาเบิ่งข้าวถอกออกแล้วเนาะเฮาอยู่นาของน้องครีมหั่นน่ะจะมีเอ่อข้าวสามชนิดเนาะแล้วว่ามันจะมีอีกชนิดหนึ่งที่ว่าออกก่อนหมู่
ถอดห่วงแล้ว
ออกก่อนหมู่อุ๊ยพอได้ปลาดุกอ้าวแล้วเอากระนำโลดและเอากระนำ
เออเออเออ เดี๋ยวไปยาม ครูไปใส่เลยวะลูก ครูไปใส่ปลา บ่เดียวเนาะบ่เดียวเขาก็ไปยามสอนเนาะ
อืม
อืม
มึงแม่ปลาแห้ง
อืมป่าหลาย
อันนี้เด็กแม่สาวนะทุกคน แต่ว่า จะแม่นฝั่งพุ่นผุนเนาะทุกคน
แมน
ที่ว่าออกลายให้นะเห็นบ่เรื่องๆพุ่นแหละ
อืม
ไป นี่กินมักซิดาทางเข้ามันสุดมักซิดา
อืม เขาสนิทนี่จะสูงแดดเนาะ
แม่นเขาจะได้เนี่ยเขาเอ่ยว่าเขาหอม
บ้านเฮาเอิ้นข้าวหอมสูง
เขาหอมสูงเนาะทุกคนเนาะนี่เบิ่งสังเกตเบิ่งอันนี้มันต่ำอันนี้มันสูงเนาะแล้วก็
อืม
นี่ ป้าทุกคน งามเอาแถวว่าเนาะ งามงามทุกคนเบิ่ง
เบิ่ง
นี่ ตอนนั้นที่ว่า มานะทุกคน ยังยังแบบบ่ออกเธอแต่บางต้นหักก็ออกนั่นน่ะนะ
เดี๋ยวนี้เริ่มนั่นแล้วได้
เดี๋ยวนี้สิมีในแน่แม่นี่นะ
ยังบ่ทันมีเทื่อ
กำลังสิมีเนาะ
อืม แต่ทางนี้นี่ก็ออกพุ่นออกพี่
เป็นหลุมใหญ่เอง
อืม
เนี่ยทุกคน
ไปโอ้นกกินข้าวคิมคิมเบอรี่นกกินข้าวนาลูกหมดแล้ว ไปพุ่น
บ่ได้บ่ได้ให้สิจักกะ
นี่ย่างไปแตะนี่เด้อ
จะอย่าง
นี่
พาทุกคนไปเบิ่งข้าวหอมสูงกันเลย อันนั้นเป็นข้าวปนกันเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นตัวนั้นนะปุ่น เขียวกระจีเลย
ว้าว
ว้าวหลาย เป็นจะได้ครีมงามบ่ข่าว
ว้าวทุกคน อันนี้ก็มี
โอ้ยหอมใช่ปะ สมเป็นข้าวหอม
หอม
อีสูงสามครีมอันนี้ค่ะข้าว
ทุกคนมึงไหม อันนี้แม่นข้าวที่ว่า ปลูกปนกันทั้งนั้นทุกคน
อันน่ะเฮาใส่ข้าวเสือสามแนวแล้วก็เลยว่า
อืม
อันแม่นหยังก็คนปลูกเขาเจ้าบ่ฮู้เนาะเฮาก็ทำอิฐก็บอกแล้วแต่ว่า เขาเจ้าบ่จื้อหั้นนะแล้วบัดนี้ปลูกลงมา รอกัน
แต่กะบ่เป็นหยังเนาะ
อืมเพราะว่ามันบ่เหลืองพร้อมกันเฮาเกี่ยวออกก็ได้
แม่
บ่ฮู้ว่า อ่าอันนี้เฮาเอิ้นข้าวหอมเนาะแต่บ่ฮู้ว่าบ้านคน
แม่ ทุกคนน่ะนะ
เบิ่งบ้านทุกคนเขาเอิ้นว่าข้าวหยังน้อข้าวนี้เนาะนี่
เอิ้นว่าแนวใด อยากรู้ว่าอันอยู่บ้านทุกคนเอิ้นมา แนวใดเนาะโอ้มึงแม่บรรยากาศนะ แดดแบบออกแบบ โอ้ย แดดสะอ่อนนี่เขาอันนี้ก็เริ่มออกแล้ว นี่ บางต้นก็สูงกายมู
ทางนี้ทางนี้จะเป็นข้าวเจ้าเนาะ
ข้าวเช้าอันนี้ข้าวเหนียว
ข้าวสวยนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวปั้นข้าวเหนียว
อืม
ทุกคนก็อยากกินข้าวไหม้น้ำน้องคิมอยู่บ่อยู่บ้านทุกคนเด้อันข้าวไหม้หันได้ละบ่หรือว่าอยู่พุ่นแม่นเข้าเป็นแนวใดเดก็มาอัปเดตให้น้องคิมฟังได้เด้อน้องคิมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยเด้อนี่ ย่างไปย่างมามาฮอดอยู่บ่สูงที่จะซ้ำตรงทีแล้วนี่ อ๋ออันนี้ อันนี้แม่นเข้าหอมสูงหั่นนี่
หมอ โอ้คิมเบอร์รี่หมอสิได้กินข้าวใหม่แล้วไม่ข้าวนะ
นี่
ยืนเพียงกันเลย
ทุกคน สวยมาก อันนี้อันนี้เหลืองอยู่เนาะแม่เนาะ
อืม
นี่สูงแห้ง แล้วช่วงนี้ก็เริ่มมีน้ำมาแล้ว
มีน้ำแต่จักหน่อยก็สิได้อันนั้นแล้วได้นะนี่ทางนี้นี่ข้าวเจ้าเนาะทางข้าวเจ้ายังบ่ทันถอดห่วงเถอะ
นี่ สุดท้ายที่เป็นข้าวเหนียวที่ออกก่อน
อืมข้าวเหนียวมันถอดห่วงหมดแล้วเนาะทุกคนเนาะ อีกสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ก็น่าจะ
ก็สิได้เกี่ยวแล้วสิได้เก็บเกี่ยวแล้วทุกคนสิได้คิมเบอร์รี่สิได้กินข้าวใหม่ละเด้
ซ้อมซ้อมซ้อมทุกคน
อผู้ใดอยากกินอานา
เขาใหม่น้ำน้องครีมกะ
ข้าวใหม่ของคิมเบอร์รี่ล่ะ
เมนบอก
เชิญติดต่อมา
แมนนี่ทุกคนสอบ
อืมคอมเมนต์มาบอกคิมเบอร์รี่เด้อเด้อ
ซ้อมสอบ นี
อืม่ เด้อ
สิพาทุกคนไป ดู อันนี้แมน อีกเรื่องหนึ่งก็สิซ้ำน้องครีมมาได้
เออจังหน่อยก่อนนะโอ้นี่อย่าเกี่ยวเลยเด้
เข่าสูงเนาะคุณแม่เนาะ
อืมข้าวหอมสูง
อ่านี่
ข้าวหอมสูงข้าวสูงนี่เวลาเฮาเกี่ยวมันจะบ่เมื่อยแอวเฮา
อันนี้เริ่มละ อืม
อืม
นี่คุณแม่ มีเหลืองแล้วเนี่ย ป้า
เขาก็ทอดพุ่นทอดพี่ได้
เบิ่งแม่หย่า
นี่มันปนกันนี่ เห็นบ่ ข้าวปนกันนี่เห็นบ่
ปนกัน นี่ที่ย่างไปย่างมากะเห็นแต่ปูตุย
คน
อืม ปูมันน่ะ
อืมไป
ป้าเบิ่งแม่คนน่ะ ปูน่ะ
อาทิตย์หนึ่งนี่สำนีพอดีเนาะอาทิตย์แล้วขี่ม้ายัง
ยังน้อยๆ
หากกะซีอันมาเนาะยังบ่ทันตึงดีเด้
ยัง
เดี๋ยวนี้นะแล้วถอดหมดแล้ว ได้บ่ป่าได้บ่ ได้ป่าบ่
อืมบ่ได้
ตรงไว้ดีๆโอ้ อันกดพอเฮ็ดหยัง
อันนี้ก็ปนกัน
เนาะ
นิดๆหน่อยๆก็คือสิปนในอย่างเดีย้ว
ปลูกรอปนกันจะเหนียแถวว่าโอ ตายแหละยากสุดแหละเกี่ยวข้าวน่ะ เกี่ยวข้าวยากสุดแหละข้าวแล้วมันรอปนกันจะเหนียแถวว่า
บ่แม่นมันไปจุ่มก็เนาะ
อืม ไปขอไปหน้าหันหลังอัปเดตอีก
อ๋อทุกคน สม
มาอัปเดตเขานาเนาะทุกคนเนาะผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเขาก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งน้ำได้ชมน้ำกันเนาะ
สมน่าที่เป็นข้าวหอม สมน่าจะเป็นข้าวหอมนะ หอมแซ่ๆ ไปตั้งนี้
ถ่าย
เอ๊ะ
กี่นี่นะ เออ เห็นยังคิมเบอรี่
เอาซ่อนมาใส่บนใหม่เพราะว่าเห็นปลาลงเมื่อกี้
น่ะโอ เค มา โอ้คิมเบอรี่น่ะเฮาเข่าออกบัวนะ ก็เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ได้รับชมน้ำกันเนาะเข้านาน้องครีมเป็นจังได หอดขั้นตอนได้แล้วเนาะ ลมพัดวอยวอย
เขามันออกบัวเนาะ แล้วมันจะบ่ได้ห่วงเขาคือเก่า นั่นแหละ ฮิต นี่ทุกคนอันนี้แมนข้าวที่ว่าออกบัวเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
ถ้าว่ามันออกบัวหั่นนะทุกคนมันจะบ่มีห่วงข้าว
มันจะบ่ได้ อืม
แล้วก็จะบ่ได้ข้าวที่เฮ็ดนาไปอาจจะเสียแฮงเปล่าๆที่ว่า เฮ็ดนามาย่านจะว่าเสียเปล่าๆจะบ่ได้ข้าวหั่นนี่อันนี้แม่นออกห่วงเด้อมาเบิ่งไกลๆเด้อทุกคน
ออกห่วงสิออกบัว
แรกๆหั่นน่ะก่อน ออกบัวแรกๆหั่นน่ะถ้าว่าก่อนสิออกบัวหั่นน่ะทุกคนมันจะออกอันอยู่บนป่านี่นะออกขาวๆไว้ทุกคน แต่ว่าคุณแม่ก็สังเกตแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังหั้นนะทุกคนก็เลยบ่ได้อันเอะใจหยังแต่พอบัดนี้คือออกออกบัวทุกคน
อืม อืม ออกบัวแม่นแต่เนาะโอ้เด็ดออกเลยโลดดึงออกเลยนั่นน่ะ
อืม
ไม่ได้เข้าเลยอืม
นี่เบิ่งไหม
นี่เนาะ มันจะเป็นอัน นี้เนาะ
อืมคุณแม่นั่นแม่นหยังอะมันซุบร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 ุบอะ
น้ำออกเนาะ
อืมมันออกเป็นหูนั่นนี่เนาะ
เข่าออกบัวมันมักจะบ่ได้เข่าเนาะเพราะว่าซุ่มหนึ่งหั่นน่ะซุ่มหนึ่งมันจะได้แต่สี่ห้าห่วงนี่นะคิมเบอรี่เดี๋ยวนี้นะนี่
แม่นจะบ่ออกห่วง อืม
เห็นบ่นี่
อืม
เนาะเข่าออกบัวเนาะ
ย่านว่าเฮ็ดนาไปเปล่าๆย่านจะบ่ได้ข้าวทุกคนเดี๋ยวนี้นะ
เฮ็ดนาก็เสียแฮงแฮงว่าค่าแรงงานแพงจ้างเพิ่นเฮ็ดหมดอันใดก็ได้
อืม
สุดท้ายมาก็ ยังมันเป็นแนวนี้เนาะเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
อืม เลยอยาก แม่นไผเป็นคนฮู้ด้านนี้ก็
อืมเฮาก็บ่ฮู้ว่า อ่าวิธีการป้องกันบ่ให้ข้าวออกบัวนี่ต้องเฮ็ดแนวใดเนาะ
แม่น
เออผู้ใดมีประสบการณ์หรือว่า
มันไผฮู้กะ
อ่ามีวิธีที่ดีๆก็แนะนำมาบอกคอมเมนต์มาบอกอยู่ช่องของ Kimberly เด้อ
อืม
ถือว่าสิขอบใจอย่างสูงเลยเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่า
<laughs>
เอ่อมันเป็นแนวนี้เนาะสุดท้ายมาอันข้าวตำหั้นนะข้าวสนิทที่ว่า มันเอาอยากตำได้น้อยหนึงหั้นนะถือว่าออกบัวเนาะทุกคนเนาะ เออแล้วก็อ่าเสียเสียความรู้สึก คิดว่าเฮ็ดนาลงทุนหลายแล้วสิได้อันเข้ามา ทดแทนเพื่ออัน สิได้ค่าแรงงานเฮาคืนหั้นนะ
แม่นแต่สุดท้ายก็เป็นแนวนี้
แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นอันนี้แต่ก็สู้เนาะเฮาก็เนาะ
แม่นบ่เป็นหยัง
เออสู้จนว่า อันนั้นพุ่นแหละ
ที่จริงหั้นน่ะทุกคน
จนสิได้ข้าวได้น้ำมากินพุ่นแหละเนาะได้น้อยก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ
แม่นที่จริงหั้นน่ะนานี่แม่น
อืมแต่ว่า อืม ที่จริงเบิ่งโดยรวมแล้วก็คือว่างามหั้นแหละ
งาม แต่ก็เขียวๆแหน่เหลืองๆแหน่หั้นนะ
แต่ว่ามันออกบัว เออ แม่น
แต่ว่าคือโดยรวมคือ ช่วงนั้นคือจะอาจบ่มีน้ำเนาะแต่ช่วงนี้ก็ถือว่า อ่ะพอมีน้ำให้ยอมใจเด้อทุกคน
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นคือแรงมากแล้วก็ไฟถล่ม อ่ะทุกคนหลังจากที่ว่าเราไปสำรวจนะ เราเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาปิดท้ายด้วยการ เบิงซ่อนหรือว่าเบิงไซของเฮา
ยามตรงเพิ่นว่าน่ะยามสอนยามตรง
ยามตรงโอ้ของผู้ใหม่ยามตรง มาจ้า
ได้บ่คิมเบอร์รี่
ปลาดุก
ให้เต็มๆเด้อ
ทุกคน
ใส่เบิ่ง
สองต่อจ้า นี่แม่ใหญ่อยู่ดิ อ่ะทุกคนหลังจากที่ว่าน้องคลิปไปสำรวจนะ ไปเมื่อแล้วเนาะทุกคนเนาะน้องคลิปก็จะมาปิดท้ายด้วยการ มาเบิ่งอันไซตรงอ๋อยามตรงเนาะทุกคนเนาะ เราจะมาเบิ่งกันเลยว่าให้ทุกคนเบิ่งก่อนเด้ออ่ะมีอย่างบ่ทุกคน มีอย่างบ่ มีหรือเปล่าน้องคลิปจะมาดูแล้วนะคะ
อ้าว
เอาคุณแม่มาค่ะน้องคลิปจะดูแล้วนะคะ
บ่ได้บ่ได้ เอามาแล้ว
ดูนะคะ ว้าวทุกคน
ทีม
ว้าวทุกคนเดี๋ยวปลาดุกเฮ้ย เห็นไหมเห็นหรือเปล่า นี่
เออเห็นอยู่โอ้แดดส่องแฮงโพดแล้วก็เลยว่าบ่ค่อยอันนั้นเนาะ
นี่ นี่ค่ะ
ได้สองตัวเนาะได้ปลาดุกนี่ดินอยู่หั่นอยู่
นี่ค่ะ ปลาดุกเอาไปปิ้งเหรอ ตัวน้อยๆสิ
อืม
นี่เบิ่งแม่น้ำไหลแบบ
เด้ น้ำไหลลงมามันก็นั่นนะ
แห้ง แต่น้ำก็เย็นเย็นได้ทุกคนถึงว่าอากาศจะร้อนแต่น้ำก็ยังเย็นคือเก่า
อืมโอเค อืม
อ่ะทุกคนหลังจากที่ว่าไปสำรวจแล้วก็ไปเบิ่งไซไปยามไซมาแล้วน้องครีมก็จะมาลาแล้วเนาะทุกคนเนาะเพื่อว่าคลิปหน้าเราจะได้เจอกันใหม่เด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะน้องครีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องครีมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคนขอขอบใจบ๊ายบาย